You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better.
สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง YouTube โตยเจริญยนต์อยู่นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้มีลูกค้าเอาฝาให้เปลี่ยนหลอดครับ เป็นหลอดตรง แต่ผมจะทำเป็นหลอดทองเหลืองหลอดตรงให้นะครับ ก็
ก็คือฝาเก่าเขาพังมาใช่ไหมครับพี่
ฝา ก่อนพังมาครับฝาก่อนพังมาแล้วก็เขาจะให้เราซ่อม
อาการที่มันพังเป็นยังไงพี่ หลอดมันหลุดเหรอครับ
หลอดเป็นหลวมหลอดเป็นหลวมครับ
หลอดหลวม อ๋อ
หลอดเป็นหลวม
อันนี้ครับ ไหนผมขอดูงานหน่อยครับ งานคือ
ครับ ประมาณนี้ครับ งานก็จะเป็นหลอดหลวมนะเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ
อันนี้เราตีหลอดออกแล้วใช่ไหมครับ
ตีหลอดเราแล้วครับหลอดเดียวครับหลอดดีหลอดเดียวนะมองเห็นนะ
อ๋อ หลอดนี้เป็นฝั่งไอดีใช่ไหมครับพี่
ฝ่ายดีครับ ฝ่ายดีเดี๋ยวเราจะแก้ไขปัญหานี้ให้แล้วก็ลูกค้าจะใช้วาล์วเป็นวาล์วเก่านะฮะไม่ได้เป็นวาล์วใหม่
ก็คือ
เก่าเนี่ยเราขัดหน้าให้นิดหน่อย
อันนี้คือมันดำๆมาเราเอาไปขึ้นเครื่องกลึงขัดให้แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ลูกค้าต้องการจะใช้วาล์วเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าจะให้เปลี่ยนหลอดวาล์วให้ใหม่
ใช่เปลี่ยนวาล์วใหม่ครับ
เนื่องจากหลอดเดิมมันหลวม
หลอดเดิมมันหลวม
อ๋อครับพี่
นี่ครับ หลอดเดิมครับ หลอดเดิมจะเป็นทองเหลืองนะนี่ครับ หลอดตรง ทางร้านเราทำอยู่นะครับ
หลอดทองเหลืองตรงเนาะทองเหลืองนี่แข็งไหมครับตัวนี้งานตัวนี้
ทองเหลือง ทองเหลืองตรง แข็งครับ
เป็นทองเหลืองบอล
ทองเหลืองบอลเกรดดี
ดี เผื่อเพื่อนๆอยากใช้บ้างว่าหลอดวาล์วที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือหาซื้อได้ที่ไหนครับพี่ติ๋มครับ
หาซื้อได้ที่เพจโรงกลึงนะครับโตยเจริญยนต์ได้นะครับแล้วก็ช่องทางอื่นก็ไปทาง Lazada นะฮะต่อได้นะครับเรามีขายแบบนี้
ในร้าน Lazada ก็ชื่อร้านอะไรนะพี่
PMK Shop นะครับ หลอดแบบเนี้ย ดูใกล้ๆดูใกล้ นะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้ไม่ใช่มีแค่นี้ไม่ใช่มีแค่นี้ของเราจะเป็นหลอดเยื้องแล้วก็มี
มีหลอดเยื้องด้วยเหรอพี่
ครับมีครับ หลอดเยื้องหลอดเยื้อง
อ๋อตัวนี้หลอดเยื้อง
นี่
หลอดเยื้องมาเป็นคู่เหรอพี่
มาเป็นคู่ครับ
อ๋อขออนุญาตนะครับ หลอดเยื้องมาเป็นคู่ เอ๊ะ มันมีคำว่า EX แล้วก็มีคำว่า ID คืออะไรครับพี่
มันแยกกันครับ ของเราทำแยกกันนะครับ ดูนี่ เราจะแยก ID เสียให้ครับไหม โอเคครับ ฝั่งนี้เป็น
อ๋อมันจะเป็นหลอด ID กับไอเสีย
EX อันนี้ก็เป็น
อ๋ออย่างนี้
ID เราแยกให้นี่มีโลโก้ด้วย
อ๋อมีโลโก้ด้วย ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ครับ ไม่ธรรมดา
อ๋อมันแยก ID กับไอเสียให้เอาอย่างนี้ก็แสดงว่า
ใช่ครับ
ID กับไอเสียมันคนละองศาเลยครับพี่
ใช่ครับคนละองศาสั่งได้ครับเราจะขึ้นให้นะขึ้นให้นะฮะ
ก็ลิงก์เราใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวเราเอาลิงก์ร้าน
ครับ
Lazada เรา
เราขึ้นให้หน้าจอฮะ
ครับขึ้นมาให้ดูนะครับโปรไฟล์หน้าร้านนะครับ
เดี๋ยวดูด้านต่อนะครับ
ดูขั้นตอนการเปลี่ยนหลอดนะครับที่ หลอดฝาเดิมเนาะ
ครับ นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงเมื่อกี้ลืมบอก หลอดของเราของเหลืองของเรานะครับที่เรากลึงมาเนี่ย มันจะโตกว่าหลอดเดิม หลอดเดิมที่เป็นหลอดเหล็กของโรงงานนะหลอด ของเดิมจะเป็น 10.0 ของเรากลึงมาเนี่ยจะเป็น 10.10 จะโตกว่า
อ๋อเราเผื่อขนาดไว้ให้เพื่อ
ใช่ครับ
มีเนี่ยมันขยายตัวใช่ไหมครับพี่เติมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมันก็เลยจะทำให้ฟิต
ฟิตแน่น
ขึ้นมาหน่อยเหมือนการตีอันเนี้ยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อแน่นมากฮะดูเสียงตีครับลั่นเลย
แน่นครับ ก็เช็ค
เราเผื่อหลังวาล์วหลังหลอดเท่าไหร่ครับพี่
ปลายวาล์วให้ 10 มิลครับ10 11ได้
225นะ
125ครับ125
อ๋อ10 ถึง 11 มิล
10 ถึง 11 มิล ไปครับผม
โอ้อะไรแดงๆอะครับพี่
น้ำยาล็อกครับ
เขาใส่น้ำยาล็อกให้ด้วย
ล็อกให้ด้วย
อ๋อกันไม่ให้มันหลุดง่ายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับด้านหน้าล่ะครับเป็นไงครับ
เหมือนกัน
อ๋อนี่ตีเข้าเรียบร้อย
มีขนาดแน่นแล้วเรายังทากาวให้อยู่นะ
โอ้โห
น้ำยาเลยนะ
ยอดเลยครับ
เราดูต่อ
นะ พวกซ่อมหลอดเดิมพวกทำเกี่ยวกับการซ่อมฝาเดิมอย่างเงี้ยพี่เติมลูกค้าถามมาว่าใช้ระยะเวลาในการซ่อมประมาณไหนครับอย่างเช่นพวกฝามิโอฝาเว็บร้อยพวก หลอดเดิมวาล์วเดิมอย่างเงี้ยครับ
หลอดเดิมวาล์วเดิมนะครับมาก็
ครับ
ถ้าอย่างเร็วเลยไม่มีงานน่าจะประมาณชั่วโมงนึงเสร็จครับ
ก็คือถ้ามันเรียงคิวว่างานเราแบบ
หลอดเดิมนะ ใช่ครับ
ไล่แบบไม่มีงานซ้อนนะเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือสามารถทำได้เลย1 ชั่วโมง
ก็ 1 ชั่วโมงหรือไม่ก็รอรับเลยถ้าไม่ยากนะถ้าเป็นงานที่ว่า
แล้วแต่เคสว่าตีหลอดออกง่ายออกยากอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วแต่เคส ครับผม
อ๋อครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ reamer นะ เฮ้ยพี่ตื่นทำไมชักออกชักเข้าอย่างเงี้ยครับ ฮะ
เคยครับมันเคยครับ
โอ้
ประมาณนี้
เอ๊ะเดี๋ยวมันคือว่าดูยิ้มมีความสุข โอ้
โอเค
โหดันเข้าไหนฮะดันเข้าดันออกครับ ไม่ฮะดูที่เอวนะฮะการดันนะฮะอึดอึดอึด
ไม่ใช่
โอ้โหมันคล่องนะการดันพี่เติมนะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ศูนย์เดิม
อ้าวนี่ยังไม่เจียเลยครับเนี่ย
โอ้นี่ยังไม่เจียนะเนี่ย
โอ้โหคนแม่นเลยฮะ เดี๋ยวครับดูการตบนะครับ
นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้โหแสงไหนดูด้านหน้าหน่อยฮะโอ้โหนี่มันเข้ากลางโอ้โห
นี่ครับหน้าครับ ผมไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะหน้านี้ โอ้โห เคิมไม่ได้เลยฮะ ครับ โอ้โหหน้าเกือบเข้ากลางใบวาล์วเลยใช่ไหมพี่ตืมเนี่ย
ครับผม
โอ้อย่างนี้ถือว่าขั้นต่อไปเจียบ่านี่ง่ายเลยไหมฮะอย่างนี้
สบายครับแบบนี้
โอ้โห
ครับต่อครับนุ่มดูกันต่อ
เอาขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อครับ
อ๋อแล้วเราจะเก็บดอกริปเปอร์ครับ
ไม่ใช่ครับพี่
อ๋อ
เนี่ยหมายถึงฝาเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
จะทำอะไรต่อครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเจียร์ครับ
พี่เติมนี่ก็เป็นตลกนะ
มาดูครับ
อันนี้เราทำการตั้งนะ
ครับ
อันนี้แบบล็อกนะครับ ใส่เข้าไป พี่เติมครับผมว่า อันนี้เราจะทำอะไรครับเนี่ย
เราจะเจียร์บา
ฝามันใส่ผิดทางนะครับเนี่ย
ก็รอให้ทักอยู่
<laughs> สรุปเมื่อกี้นี่ผิดหรือถูกอะ
ผิดครับผิด
<laughs> นี่ถ้าไม่ทักไปต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้จะรอให้ทักจนได้ โอเคครับ อันนี้เครื่องเจียบ่าเรานี่เอาวันนี้เรื่องศูนย์หรือความแม่นยำนี่ให้ไว้ใจได้เลยใช่ไหมพี่เติม
ใช่ครับ
โอ้โหมาตรฐานนะแม่นไม่แม่นพี่เติมเอาไปแทงสนุกวันนั้นนะครับตบแดงหมดโต๊ะครับ
ยกไปแทงทุกเลย
<laughs>
ไม่เอาจำนำครับ
อย่านะเดี๋ยวลูกพี่เขาว่านะ ครับผมโอ้ นี่เลยครับกำลังล็อกเลยครับตอนนี้ขันล็อกนะครับขันล็อกขันยังไงฮะ
อ๋อ
โอ้ ยเชือก ไอ้เก่งมาฟันผูนะมึงไง ดูหน้ามันนะดูหน้ามันหัวเราะ ดูหน้ามันไอ้เก่ง เจมมึงหัวแรกในแมสเหรอ โอ้ นะครับ นี่เรา มาดูขั้นตอนการเจียร์ ซูมขึ้นใกล้บาร์ เวลาดูไปด้วยจะได้
เดี๋ยวเราจะหาศูนย์ก่อนนะครับ
ขั้นตอนนี้เราหา
หาระดับน้ำ
อะไรหาระดับ
ครับ ระดับความใกล้เคียงของหัวเจียบ่า
คือจริงๆอ่ะมันก็ ไม่จำเป็นต้องหาละเอียดขนาดนี้ใช่ไหมเพราะเครื่องมันเราหาด้วยหัวบอลอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่ครับใช่
เขาเรียกว่าขั้นตอนการทำงานเราอยากให้ละเอียดแล้วก็ทำงานได้เร็วก็ต้องทำทุกอย่างให้มันใกล้เคียงกับระดับก่อนนะเนาะ
ใช่ครับ
ทั้งแกน x และแกน y อะเนาะ แกน x ก็เห็นที่เติมไล่ระดับบ่อยนะครับ
ใช่ครับ
โยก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  ขั้นตอนนี้เรียกว่าขั้นตอนอะไรครับ
หาศูนย์ครับผม
หาศูนย์นะ
หาศูนย์จากหลอดวาล์วที่เราตีลงไปเมื่อกี้
โอเคครับเปิดครับ
เปิดหน่อยนึง
ตอนนี้เราหาศูนย์เพื่อให้หัวบอลตัวเนี้ย มัน
ให้มันนิ่ง
ให้มันหาศูนย์จากแกนหลอดแล้วให้มันนิ่งเนาะหัวบอลมันก็เอียงได้ตลอดเวลาใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็การเจียบ่ามันทำให้เราเจียแล้วก็สนิทและง่ายขึ้น
ใช่
ตอนนี้เราหาแล้วล็อกแล้ว
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
ต่อไปแล้วก็เจีย
ขั้นตอนต่อไปเป็นการเจียบ่านะครับ นี่แหละครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับพี่เติมครับ
สำคัญครับผม
ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรนี่คือจุดไคลแม็กซ์เลยใช่ไหม อยู่ไม่อยู่ใครอยากไปนั่งสับปักปักก็บอกพี่เติมได้นะครับว่าเจียไม่ต้องอยู่นะพี่ผมอยากไปนั่งบด
ใช่ครับ อยู่ ได้ครับ โอ้ได้ขนาดเลยครับ
<laughs> ใครบอกว่าเอ๊ะเจียมาแล้วอยากบดมาเอาบอกเราได้นะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราทำแสงเปิดไปให้
แต่ส่วนมากจะใช้เปิดทุกตัวครับ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> <laughs> ครับผมอ่ะไปดูใกล้กันครับผม ตอนนี้เราหา
ต้องไล่
เขาเรียกอะไรหาขนาดใช่ไหม
หาขนาดครับ ถอดในไกด์หลอดแล้วก็ วาล์วมา 28 มิลนะครับ วาล์วมา 28
28
โอเคแล้วใช้
เราจะ
ก็จะใช้ใจกลางใบวาล์ว 27 ครับ ประมาณนี้นะ
ก็คือหน้าสัมผัสมันใช่ไหมครับ
ครับผม 27
หน้าสัมผัสเราจะให้อยู่ประมาณ27
ใกล้เคียง ประมาณนี้โอเค ได้เลย แม่นมาก
เวอร์เนียแม่นหรือว่าอะไรครับพี่
วันนี้ครับวันนี้แม่น
อ๋อ ใช่ครับ นี่เราแทบจะบ่าเดิมมันเนี่ยเราจะกินแค่จากฉากผิวมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือความต่ำลงไปเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะในหน้าบ่าวาล์ว
มันเป็นบางฝานะฮะบางฝาที่ว่าบ่าอาจจะต่ำมาบ่าอาจจะลึกมาอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็พิจารณาแล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมเอาใช่ไหมครับตรงนั้นหลังจากเปลี่ยนหลอด
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นหลอดเดิมเดิม
ว่าจะ
เดิมเลยนะหมายถึงฝาเดิมๆเนี่ยโอเคที่
ครับ
โอกาสบ่าจะต่ำก็น้อยใช่ไหมครับพี่เติม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเพราะว่าเครื่องเรามันเรียกหาศูนย์ได้ตามไกด์หลอดค่อนข้างดี
อ่า
ดูนะครับตอนนี้เราจะตบวาล์วแล้วครับ เฮ้ยพี่เติมเมื่อกี้เอาอะไรใส่เข้าไปในแกนนะครับ
น้ำมันครับน้ำมันทา
น้ำหล่อลื่น
น้ำหล่อลื่น
เฮ้ยอันนี้ก็คุ้นๆนะพี่เติมเคยใช้ไหม
ใช้บ่อย
ฮะ โอ้โหไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลยครับเข้าเรื่องตลอดเลยครับโอเคครับนี่
ลอยไหมครับ
ดูข้างล่างดูข้างล่างนี่นะ
สนิทไหมครับ โอ้ครับ ถ้าสนิทมากวาวจะด่าว่าไอ้เหี้ยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าถือว่ามันสนิทฮะถ้าไม่สนิทมันจะเรียกลูกพี่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ตืมเคยเจอวาวด่าไอ้เหี้ยไหมครับ
เคยครับ
เจอทุกฝา
เดินฝา
เพราะว่า
มาสนิทโอ้โห
งานนะครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหน เฮ้ยนี่เราใช้เวลากันไม่นานเลยนะพี่เติมนะ
แป๊บเดียวครับ
นี่ถ้าคลิปเราไม่ได้รวมตัดต่ออะไรเนี่ยไม่น่าจะเกิน15 นาทีด้วยซ้ำอะเนาะ นี่ครับ นี่คือบ่าที่เราทำการใช้เครื่องเจียมาเรียบร้อยนะเงาเลยครับ แล้วบ่าเสมอกันดีเลยฮะบ่า45เนี่ย ครับ โอ้โห หล่อเหลาเอาการเลยนะครับ ปาดติโท
ร้อยแล้วครับแต่ลูกค้าใช้เป็นวาล์วเก่าวาล์วเก่ามันจะสึกนะครับสึกเยอะนี่ลูกค้าบอกว่าขอเป็น
save
ฟิตๆหน่อย
ต้นทุน save ต้นทุน
ให้มันฟิตๆหน่อย
เราก็เลยลืมให้ฟิตๆไปหน่อย
แล้วทำให้ฟิตๆหน่อย
ครับ โอ้เสียงดังดี
อย่างนี้นี่ก็เสร็จแล้วครับอันนี้พร้อมส่งงานให้ลูกค้านะครับ อันนี้พร้อมส่งงานงั้นก็เป็นที่เรียบร้อยยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับโรงกลึงโตยเจริญยนต์นะครับแล้วก็ทางเพจก็เพจ โรงกลึงโตยเจริญยนต์นะครับ ทาง YouTube ก็เป็นโตยเจริญยนต์นะครับถ้าท่านลูกค้าท่านใดสนใจส่งมาทำได้งานมีปัญหา
สามารถโทรปรึกษาได้เนาะ
ส่งมาทำได้โทรปรึกษาได้โทรมาทำปรึกษาที่ร้านได้ครับครับสุดท้ายนี้ก็ ถ้า ใครไม่สะดวกก็หรือไม่ก็ติดตามทางช่อง YouTube โรงกลึงโตยเจริญยนต์นะฮะท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางโรงกลึงโตยเจริญยนต์ครับผมสวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that